กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะจากที่ทางชาวเน็ตได้มีการวิจารณ์ถึงแพรวพราวเรื่องนี้แม่บาทีนี้เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ถึงขนาดตราหน้าหาว่าไม่สมควรเป็นแม่ปาดพี่น้องจากในส่วนของที่ทางเพจอีกี้ของแท้ได้ลงในส่วนของวิดีโอนะพี่น้องเนาะเป็นในส่วนของงานวันเกิดของน้องนาริตะ แล้วก็ในส่วนของทางแพรวพราวได้ถามน้องโตเกียวนะล่ะพี่น้องว่าโตเกียวหล่อเหมือนใครคะประมาณนี้ แล้วในส่วนของน้องโตเกียวก็เลยตอบว่าหล่อเหมือนแม่ ในส่วนของเพจอีกี้เพิ่นก็ได้ได้ลงโพสต์ดังกล่าว แล้วก็โพสต์ว่าพยายามยัดเยียดให้ลูกตอบว่าป่าปี ติ่งก็ชงให้ตะโกนว่าหล่อเหมือนป่าปี แต่น้องก็ฉลาดกว่าแม่ ไม่เล่นด้วย นี่ถ้าน้องตอบว่าพ่อบิ๊กหน้าแห้งแน่ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่เพิ่นก็บอกว่าปอลอพวกติ่งที่ไปอวย ไปพูดว่าลูกหน้าเหมือนลิเก ใช้อะไรคิด จะทำอะไรก็ทำ อย่าเอาน้องไปเกี่ยวด้วยประมาณนี้พี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์ของทางชาวเน็ต ก็ไม่ทนสิ่งนี้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าหน้าแหกกันเลยทีเดียวว่าสันว่า บางคอมเมนต์ก็ว่าเธอจะยังไงก็สิทธิ์ของเธอ แต่ในฐานะที่เป็นแม่คน อย่าสอนหรือยัดเยียดอะไรให้ลูก พ่อเขาเป็นคนดี ควรสอนให้ลูกรักพ่อให้มากๆ ถึงสิแยกทางกันแล้วต่างคนต่างไป ยังไงพ่อเขาก็คือพ่อของลูกอยู่ดี อย่าไปยัดเยียดไผให้ลูกเจ้าของ บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดบอกว่า ยายคนนี้สมควรโดนตราหน้า ไร้จิตสำนึกของความเป็นแม่ป๊าดพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าปกติแล้วคนเป็นแม่ เขาสิบ่ยัดเยียดคนอื่นมาเป็นพ่อของลูกดอก จั่งใดพ่อของลูกเขาก็บ่ได้ผิด คนที่ผิดคือมึง ทำไมยังมีหน้ามาทำแบบนี้กับลูกอีกแม่พี่น้อง ฟาดกันเดือดในส่วนของคอมเมนต์เข้ามาถกแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียว แล้วก็วิจารณ์ถึงในส่วนของทางแพรวพราวว่าไม่สมควรเป็นแม่คนว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าพ่อเธอสาว ลูกผู้หญิงก็สวยเหมือนแม่ ส่วนผู้ชายก็หล่อเหมือนพ่อ ในใจเธอคิดหยังอยู่สาวว่าซั่นว่า บางท่านเพิ่นก็ว่า เอฟ ซี นี่ก็เกินไปพยายามยัดเยียดให้ลูกเขานี่ จะคือป่าปีให้ได้เลยติ แล้วป่าปีลอยมาหยอดน้ำเชื้อใส่ตอนไหนไม่ทราบ น้องเขาก็มีความรักของพ่อเขาอยู่แล้ว เหตุใดถึงอวยไม่ลืมหูลืมตาว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าใช้ลูกเป็นเครื่องมือทำร้ายความรู้สึกพ่อมาหลายครั้ง เห็นทำตลอด ทำแบบเนียนๆลอยหน้าลอยตา ติ่งตัวดีพากันยัดเยียดอีป่าปีให้ลูก เพื่อให้พ่อเขารู้สึกเจ็บที่สุด เพราะเป็นทางเดียวที่จะทำให้ได้ อย่างอื่นสู้เขาไม่ได้เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าการที่สิพิสูจน์ว่าผัวใหม่สิรักลูกเฮาจริงหรือบ่ก็คือต้องรอเบิ่งต่อไปว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทางแพรวพราวนี่คือแบบว่าบ่สมควรที่จะใช้คำว่าแม่กับลูกเลยว่าซั่นว่าบ่มีจิตสำนึกบ่มีความเป็นแม่เกิดขึ้นกับนางเลยว่าซั่นว่าพี่น้องแม่วิจารณ์เดือดกันเลยทีเดียวพี่น้อง จากที่ทางเพิ่นอ่าก็ถามลูกเพิ่นนั่นละว่าหล่อเหมือนใครสวยเหมือนใครประมาณนี้พี่น้อง แต่ก็มีดราม่าแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันจนได้พี่น้อง แต่ก็มีบางคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า อิจฉาเขาหรือที่เขามีความสุข ที่เขามีครอบครัวใหม่ เขาสิให้ลูกเขาเอิ้นว่าจังใดมันกะเรื่องของเขาว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดที่นี่พี่น้อง เกิดการวิจารณ์กันเดือดกันเลยทีเดียวพี่น้องแล้วพี่น้องล่ะพี่น้อง คิดเห็นยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า